ถือว่าบานปลายพอสมควรนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็คงสิ เห็นการโพสต์ของอีกฝ่ายแล้วนะครับ ก็คงสิมองว่าบ่พ้น เรื่องลูกเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับได้โพสต์ออกมาอย่างต่อเนื่อง พี่น้องเฮาก็คงสิ รู้สึกไปนำกันนะครับ บอกว่าฉันอ่อนแอแค่ไหน ฉันเสียใจแค่ไหน ฉันบ่เคยเอาเรื่องลูกมาโพสต์เพื่อเรียกร้องให้คนสงสาร เพราะฉันยกลูกไว้บนหิ้ง บ่เอามายุ่ง แล้วก็บ่เคยให้ลูกเขาเสียหาย แล้วก็ฉันบ่เคยเอาลูกมาเรียกร้องความสงสาร ถ้าใครติดตาม ก็คงรู้เนาะ ถ้ารักลูกจริง อย่าเอาลูกมายุ่ง อย่าเอาลูกมาเกาะ ถ้าคนมีสมอง เขาวิเคราะห์มันเกี่ยวกับสันดานคุณ อย่าให้ฉันเหลืออด มากกว่านี้ หยุดวุ่นวายกับลูกเสียที เดี๋ยวก็เอาแม่มาช่วย เดี๋ยวก็เอาลูกมาช่วย มันไม่ช่วยเลย มันเป็นเพราะสันดานมึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กูเว้าบ่ นี่แหละครับ มัน ยังมี มาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง ฉันบ่เคยเอาลูกมาโหนเพื่อให้คนสงสาร แน่จริง ลองดูเลยโพสต์ไหน ฉันเอาลูกมาโหน ก็ต้องตาม ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคือบทละครที่แสดงนะครับ บางเทื่อ เฮาก็คิดว่า เฮาเฮ็ดได้ สิเว้าถึง อดีต ผัวเก่าว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เลาก็พยายามนิ่งแล้วเดะครับ ผู้ใหญ่บ้านเลาก็บอกว่า คุยหลังบ้านแล้ว บ่อยากมีอิหยังมากระทบเนาะครับ แต่ตอนนี้ มันบ่แม่นครับ เดี๋ยวรอฟังเบิ่งนะครับว่า ฝ่ายหญิง เพิ่นสิเอาอิหยังออกมาเว้า หลายครั้งหลายคราล่ะครับ ที่เว้า แบบนี้เนาะครับที่โพสต์แบบนี้ พอสุดท้ายแล้ว ก็เงียบไป นะ แล้วตอนนี้ล่าสุดก็ได้แชร์นะครับข้อความของ พระเอกเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่า เพิ่นได้โพสต์ข้อความว่า เชื่อผมดิ ลองแม่นๆดูนะ แม่นอยู่อะครับ แล้วคุณจะซื้อเสื้อบ่หยุดแบบผม แม่นเบิ่งจั่งใดก็รู้เนาะครับว่า พยายามที่สิแซะเนาะครับ แม่นหยังก็ตามนะครับ แม่นสิมาใหม่หรือหยังก็ตามก็ รู้อยู่ก็เข้าใจอยู่ก็ต้อง คล้อยตามหรือว่าไปนำกันแท้ เฮาก็ต้องเบิ่งนะครับ เฮามา ณ ตอนนี้ในฐานะอิหยัง สิเป็นพระเอก อย่างเดียว ปกป้อง นางเอก แบบนี้เลยแม่นบ่ครับ ถ้าคิดว่าสิเฮ็ดถ้าต่อไปก็เฮ็ดไปครับ มันก็แล้วแต่ ผู้สิชื่นชอบนะครับ ผู้ใดมักก็เชียร์ไปครับ ผู้ใดบ่มัก ก็บ่เชียร์ มันก็มีแค่นี้ครับ ส่วนข้อความนะครับที่ ผู้ใหญ่บ้านเลาเห็นเลาบ่มักก็คงสิ อ้างนั่นล่ะครับเริ่มตั้งแต่ อุ้มท้องพู้นล่ะ ร้องเพลงหาเงิน กระเตงกระเตงลูกอยู่ในท้อง ฟ้อนรำบ่เคยพักผ่อน ยันคลอด ก็คงสิมองว่าเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านนี่ บ่หาช่วยเลยบ่ บ่ บ่แม่นว่าหาช่วยกันแล้วได้มา ก็มาสร้างบ้านสร้างช่องอิหยังนำกันบ่ อืมนี่ล่ะครับ ส่วนมากหลายครั้งเดะ พอ มีอิหยังมากระทบนี่ก็สิ เห็นอยู่นะครับก็สิเอาเรื่อง ลูกมา ตลอดทุกครั้ง เดี๋ยวก็ รับบทเป็นผู้ถูกกระทำ พี่น้องว่ามันแม่นบ่ เออ ก็เห็นทุกครั้งนะครับ พอ ให้คนสงสารนี่แหม เรียกคะแนนให้คนว่าตัวเจ้าของนี่ ตัวผู้เดียว แล้วก็มีคนมารังแก หลายๆคนมารังแก นะครับ อันนี้ก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี สิ คิดจั่งใดครับ มุมมองนะครับเด้อ เอ่อ แม้นแต่ละคนก็ตาม ผมก็ ลองเข้าไปเบิ่งนะครับคอมเมนต์ ใต้โพสต์ของ นางเอกนะครับ เพิ่นบอกว่าจริงที่สุดบ่มีอิหยังหรือสิ่งใดที่จะเสียสละร่างกาย และก็ชีวิตได้เท่ากับแม่แล้ว คำว่าแม่ยิ่งใหญ่สุดยอด อุ้มท้องทำงาน ซึมเศร้าหลังคลอด หาเงินเลี้ยงลูก ลูกป่วยแม่ใจจะขาด ลูกเจ็บนิดเดียว แม่พร้อมตายแทน รักและก็ให้กำลังใจเสมอ ผมอยากถามจริงๆนะครับ พ่อมันบ่มีหัวใจบ่ครับ ในฐานะที่ ผมก็เป็นผู้ชายคือกัน คิดว่าบ่ฮักลูกบ่ครับ ด้วยสภาพนะครับ ผู้ชายมันอุ้มท้องบ่ได้ดอกครับ แล้วถามว่าหาเงินมาเลี้ยงลูกบ่ หาครับ เป็นหยังจั่งสิบ่หา สิอ้างแต่ว่าอุ้มท้องอย่างเดียวบ่ครับ มันบ่แม่นครับ ผู้ใดก็รักลูกตัวเจ้าของคือกันเบิดล่ะครับ แม่นสิดีหรือบ่ดีหยังก็ตามน่ะ ก็รักคือเก่าครับ บ่มีผู้ใดดอกครับ ถิ้มลูกตัวเจ้าของดอก ผู้ใหญ่บ้านเลาบ่ดูแลบ่ เลาบ่ส่งเงินให้บ่ครับ แม่นแยกทางกันแล้ว เลาก็ไปฟ้องร้องตั่ว เลาก็อยากได้ลูกคือกัน ให้เลาไปเลี้ยงบ่ครับ บ่ บ่เห็นเอาขึ้นไปเดะล่ะ อืม อยากเบิ่งคือกันน่ะครับ หลายหลายคนบอกว่าลุกขึ้นมาเบิ่งพะนะ เอ้อ สิเฮ็ดอิหยังกันแน่ ลองเบิ่งครับ เพิ่นบอกว่าบ่มีหยังเข้มกว่าสายเลือดแล้ว แล้วผู้ชายเนี่ยก็สิบ่คิดว่าเป็นสายเลือดลูกผู้ชายนำแหน่บ่ครับ บ่แม่นว่าสิอ้างผู้ชายผู้หญิงดอกครับ ความรักมันมีคือกันครับ ก็ลองให้เอาไปเลี้ยงติล่ะครับ คิดว่าสิเลี้ยงได้บ่ สิเลี้ยงได้ดีบ่ครับ คิดเบิ่งก็แล้วกันครับ บ่ได้เว้าเพื่อสิให้ผู้ใดมาผิดใจกันนะครับ เอาความเป็นจริงที่มีเนี่ยเว้ากันแค่นั้นครับ